อิสระทางการเงินใช่ไหมคะ เหมือนแบบ ในนี้แบบได้ยินในเน็ตอะแบบเขาคิดกันมากเลยแบบว่า ถ้าคุณไม่มีอิสระนะ ถ้าคุณยังใช้เวลาของคุณทำงานให้คนอื่นอยู่นะ คุณก็คือจะไม่มีอิสระทางการเงิน คือชีวิตจริงอะค่ะ คนที่เขาแบบหาเงินศูนย์แรกด้วยตัวเองอะจนถึง10 ล้านบาทอะคือมันยากมาก มันมีเปอร์เซ็นต์แบบน้อยมากในประเทศไทยอะค่ะ แล้วแบบ ตอนแรกเลยนี่ก็คิดว่าแบบเออมันก็น่าจะได้นะแบบ ถ้าสมมติเราหาเงินก้อน หาเงินให้เยอะมากๆเราอยู่จนถึง80แล้วเราจะไม่ต้องทำงานแล้วอะไรเงี้ยสักแบบ20 ถึง 40 ล้านอะไรเงี้ยอาจจะได้ก็ได้นะ แล้วพอเขาประกาศว่าเกษียณตอน45จบเลยเรื่องอิสระทางการเงินจบเลย มันอาจจะเป็นเกมสำหรับคนที่บ้านเขาอะมีต้นทุนมาให้แล้ว10 ล้านแล้วเอาไปลงทุนต่ออีกให้ได้20-40 ล้านอะไรอย่างเงี้ย มันจะกี่เปอร์เซ็นต์ของคนนะคะที่แบบบ้านมีเงินให้อยู่แล้ว10 ล้านอะ แล้วแบบได้ passive income เดือนละแสนแล้วก็มีแบบอิสระทางการเงินสามารถเอาไปลงทุนต่อยอดได้นะคะ ซึ่งมันคนละเกมกับคนที่เขาแบบหาเองตั้งแต่0 บาทแรกจนถึง10 ล้านแรกอะค่ะ มันแบบบางอย่างมันก็คนละเกมกันเนาะซึ่งเลยนี่คิดว่า เกษียณตอน45ใช่ไหมคะ คือต่อให้เราไม่สามารถหาเงิน ก้อนได้แบบก้อนใหญ่เพื่อแบบอยู่ถึงเกษียณได้อะค่ะ ทุกคนก็ทำไม่ได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเขาก็จะออกแบบประเทศออกแบบการ สาธารณูปโภคหรือว่าอะไรที่จำเป็นต่างๆ ในชีวิตเราให้มันอยู่ได้อยู่แล้วค่ะ ยังไงซะก็ต้องมีข้าวที่ราคาถูกอะค่ะ ให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้ มันไม่อร่อยมันไม่แบบ fine dining ก็เถอะนะหรือว่าการรักษาพยาบาลต่างๆอาจจะแบบไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็มี30 บาทรักษาโรคยังไงก็อยู่ได้ค่ะ แบบไม่ต้องเครียดเรื่องแบบ อิสระทางการเงินอะไรมันมากขนาดนั้นนะยกเว้นแบบ คนที่ควรเครียดจริงๆอะค่ะ คือแบบ คือคนที่แบบใช้เงินแบบซื้อความสุขแล้วแบบเป็นหนี้เพื่อความสุข เร็วเกินไปอะของใช่ไหมคะแบบ ของเพื่ออิสระทางการเงินแต่นี่คิดว่าอิสระจริงๆอะ ก็คือการ อิสระจากการพยายามมีอิสระค่ะ ก็คือไม่ต้องมีอิสระไงก็คือไม่ต้องพยายามมีอิสระไงเราก็เป็นอิสระจริงๆนั่นแหละ เหมือนกับว่าทุกคน อยู่ในคุกอะค่ะ อยู่ในคุกที่ว่าเราต้องหาเงินให้ได้มากที่สุด แต่อิสระจริงๆคือเราก็ไม่ต้องพยายามหาเงินให้ได้มากที่สุดก็ได้ เลยนี่คิดว่าการใช้เงินที่ถูกต้องจริงๆอะคือควรซื้อสิ่งที่เราจะลดความกังวลในอนาคต ถ้าเราซื้อสิ่งที่มันเป็นความสุขไปเรื่อยๆอะค่ะ เงินก็จะหมดแล้วก็หาเท่าไหร่ก็ไม่มีจำกัด แต่ว่าถ้าเราซื้อสิ่งที่มันจะลดความกังวลในอนาคตได้อะค่ะ เออ อันนั้นก็คือการที่แบบ มีอิสระแล้ว อย่างเช่น เรื่อง อย่างเช่นเราใช้เงินซื้อสิ่งที่ลดความกังวลใช่ไหมคะ อย่างเช่น ถ้าสมมติเรื่องอาหารอากาศน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วกัน แต่นี่เคยคิดว่าแบบต่างประเทศประเทศที่เขาเจริญกว่ามันดีกว่าเมืองไทยใช่ไหมคะ แต่ที่จริงแบบก็คือเสียภาษีมากกว่า ยังไงก็ต้องดม PM 2.5 อยู่ดี แล้วก็ในน้ำก็ยังปนเปื้อนแบบไมโครพลาสติกอยู่ดี เมืองไทยก็อยู่ได้ ก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็ เราก็ต้องมาซื้อความปลอดภัยให้ตัวเองใช่ไหมคะแบบถ้าไม่อยากเป็นมะเร็งอะไรเงี้ย ออกไปนอกบ้านก็ต้องแบบใส่แมสหน้ากากอยู่ในบ้านก็ต้องแบบเปิดเครื่องฟอกอากาศเนาะก็ต้องแบบมีเครื่องกรองน้ำอะไรเงี้ย ก็จะแบบลดความกังวลได้ว่าเราจะเสี่ยงโรคมะเร็งน้อยนิดนึง เรื่องอะไรอย่างที่แบบ ใช้เงินเพื่อลดความกังวลใช่ไหมคะ อย่างเช่น ถ้าสมมติสัก10 ล้านบาทอะซึ่งคนทุกคนในครอบครัวไม่มีใครที่จะสามารถหา10 ล้านบาทได้ทุกคนนะต่อให้มีคนหนึ่งหาได้10 ล้านบาทอะคุณก็ต้องเอาไปแบ่งดูแลคนในครอบครัวดีซึ่งคนในครอบครัวก็อาจจะเลือกคนเยอะหน่อยก็อาจจะเลือกก็ได้คนนี้เป็นมะเร็งคนนี้เป็นโรคหัวใจคนนี้เป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วก็ใช้ชีวิตที่มีความสุขค่ะไม่ต้องแบบเครียดกับการหาเงินอะไรมากขนาดนั้น แล้วเรื่องการแพทย์อะค่ะก็คือแบบสำคัญมาก สำคัญมากจริงๆสำคัญมากแบบว่า ถ้าสมมติมีคนในครอบครัวป่วยเงี้ยบางทีเราแบบ ส่งโรงพยาบาลให้ไวที่สุดแล้วเจอหมออะบางทีเราแล้วแต่โรคด้วยนะคะว่าแบบหมอคนไหนเก่งไม่เก่งอะก็ต้องแบบมีเงินย้ายโรงพยาบาลย้ายโรงพยาบาลก็คือหมอบอกจะเอาอะไรอะเราก็ต้องแบบพร้อมอะค่ะ ซึ่งการซื้อประกันเนี่ยเราก็จะทำให้เราหมดความกังวลเรื่องตรงนี้ไปได้อีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องหนึ่งในปัจจัยสี่เนาะ ต่อมาก็คือเรื่องบ้าน บ้านนี่ก็คือ เอาที่จริงเรนนี่คิดว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะคะ ถ้ามีก็คือแบบก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมอะไร maintenance ต่างๆด้วยเนาะมันก็แบบไม่ได้หยุดทำงานสักทีอะเพราะว่าต้องหาค่า maintenance บ้าน ค่าส่วนกลางอะไรอีก แต่ที่จริงก็คือแบบ ถ้าเราแบบ ไม่สนใจเรื่องบ้านเลยอะ แล้วนี่แบบเห็นข่าวที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยแบบบ้านที่ต่างจังหวัดเขาจะไม่ค่อยมีรั้วกันใช่ไหมคะ ข่าวเพิ่งเกิดเดือนนี้เองว่าแบบ มีคนที่เขาแบบลงจากรถจอดรถจะเดินเข้าบ้านตัวเองแล้วแบบมีคนติดยาเสพติดมาฆ่าเขาตายที่หน้าบ้านเขาเลย บางทีเราก็ต้องมีงบประมาณก้อนหนึ่งซื้อบ้านที่เราแบบควรจะอยู่ในที่ที่เราแบบไม่มีความกังวลใช่ไหมคะ หรือว่าอย่างน้อยก็ใกล้โรงพยาบาลอะไรเงี้ยใกล้สถานที่แบบชอบไปซื้อข้าวกินบ่อยๆอะไรเงี้ยก็ได้ไม่ลำบากใกล้โรงเรียนใกล้ที่ทำงาน แล้วก็อะไรอีกก็น่าจะประมาณนี้แหละส่วนมากก็คือปัจจัยสี่ถ้าเราเอาเงินไปซื้อของที่มันจะลดความกังวลในอนาคตอะค่ะชีวิตเราก็จะง่ายขึ้นก็จะแบบเป็นอิสระได้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้ากลับกันถ้าเราเอาเงินไปซื้อของที่มันเป็นความสุขเราก็ต้องแบบหาเงินแบบ infinity ไปเรื่อยๆไม่รู้จะไปอยู่ที่ตรงไหนใช่ไหมคะ ถ้าคนตกงานเยอะมากจริงๆแล้วอะ คนที่เขาแบบผ่อนบ้านผ่อนรถไม่ไหวแล้วโดนยึดอะไรเงี้ย ก็จะลำบากจริงๆลำบากแบบลำบากมากๆอย่าว่าแต่อิสระทางการเงินเลยแบบ ก็ซึ่งถ้าคนแบบลำบากมากๆแล้วค่ะน่าจะ เป็นช่วงที่คนที่เขาแบบไม่มีหนี้อ่ะจะได้ช้อนซื้อของราคาดีๆค่ะ ก็แบบก็ทุกวิกฤตก็มีโอกาสเพราะฉะนั้นก็พยายามอย่าทำตัวเองแล้วก็ครอบครัวให้เกิดวิกฤตนะคะบางทีถ้าเราหรือคนในครอบครัวป่วยเป็นโรคร้ายหรือแบบต้องหยุดทำงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยรายได้ขาดหายเราต้องแบบมีวิกฤตแน่เลยเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเลือกซื้อประกันได้นะคะแล้วก็จะมีประกันสุขภาพ ที่แบบว่ามีเจอโรคร้ายแล้วก็ได้รับเงินก้อนกรณีที่แบบว่าหยุดงานอะไรเงี้ยเนาะไม่ได้ไปทำงานต่อก็แบบมีแบบเลือกได้ว่าเราจะเอาเงินชดเชยค่าแรงงานนะคะ หรือว่าแบบ ถ้าสมมติเป็นเสาหลักของครอบครัวใช่ไหมคะถ้าเราหยุดงานไปอ่ะคุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอาลูกชายลูกสาวอะไรเงี้ยแบบไม่มีเงินไปโรงเรียนไม่มีเงินซื้อข้าวไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยเราก็สามารถเลือกแบบประกันที่มีการชดเชยรายได้ได้นะคะหรือแบบถ้าเราเจอโรคร้ายหรือเราพิการอะไรเงี้ยแล้วเราแบบไม่สามารถไปทำงานได้เป็นเดือนเลยอ่ะ เลือกแบบเจออุบัติเหตุได้รับเงินก้อนหรือว่าเจอโรคร้ายได้รับเงินก้อนก็ได้นะคะอันนี้ก็จะแบบลดความกังวลในอนาคตได้เนาะ แล้วก็ประกันชีวิตนะคะ แบบว่า ถ้าสมมติเสาหลักในครอบครัวจากไปอะคนในครอบครัวก็ยังได้รับเงินก้อนอยู่เนาะ แล้วในนี้ก็เห็นคอนเทนต์ที่แบบว่าคนรวยมากๆเขาจะไม่ซื้อประกันกันใช่ไหมคะถ้าเขามีแบบพันล้านขึ้นไปแล้วอะ ก็ไม่ต้องซื้อหรอก เพราะว่าประกันแบบ เราก็แบบประมาณแค่หลักล้านหลักสิบล้านเองเนาะบางซึ่ง มันก็เป็นเรื่องเงินหลักล้านกับหลักสิบล้านอะมันคือเรื่องใหญ่ของคน 90% ของประเทศอยู่แล้วอะ ซึ่งถ้าคนเป็นแบบ 1% 10%ที่แบบมีพันล้านขึ้นไปแล้วแบบไม่ได้สนยอดเงินหลักล้านหลักสิบล้านแล้วอะมันก็ไม่ต้องซื้อประกันถูกแล้ว10 ล้านนี่ทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ10 ล้านบางคนก็อยู่ได้5 ปีเลยนะ บางคนก็แบบ เป็นโอกาสให้คนในครอบครัวป่วยได้แบบโรคมะเร็งโรคสมองโรคหัวใจก็ช่วยคนในครอบครัวได้ทันนะคะอาจจะแบบยื้อชีวิตคนในครอบครัวกลับมาได้ แต่นี่คิดว่ามี10 ล้านก็สักแบบก็ได้แล้วสบายใจแล้วอะมันไม่ต้องแบบวางเงินถึงขั้นแบบเกษียณถึงอายุ80หรอกค่ะมันเวอร์ไป มันยากมากแค่10 ล้านเนี่ยมันก็แบบสามารถสร้าง passive income หรือแบบ อะไรก็ได้เราสามารถครอบคลุมทุกอย่างที่เราเป็นเรื่องความกังวลต่างๆในชีวิตของเราได้นะคะซึ่งทุกคนไม่จำเป็นต้องมีเงินถึง10 ล้านจริงๆนะคะทุกคนสามารถ add ไลน์เรนนี่แล้วก็ซื้อประกันกับไทยประกันชีวิตได้เลยค่ะแบบว่า5 ล้านก็มีนะคะที่ดูแลค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลต่างๆแล้วก็ถ้าใครอยากได้มรดกก็มีนะคะ10 ล้านจ่ายถ้าผู้สูงอายุประมาณ60ละกันจ่ายปีละ300,000ถ้าคนผู้สูงอายุจากไปในเวลาที่กำหนดนะคะก็ได้รับสูงสุดถึง10 ล้านบาทหรือแบบถ้ายอดลดลงมาใช่ไหมคะอยากได้ล้านหนึ่งก็จ่ายปีละ30,000ก็อาจจะได้สักล้านหนึ่ง ยังไงก็ add ไลน์มาสอบถามอายุอะไรกันก่อนแจ้งข้อมูลมาให้เช็คราคากันก่อนได้นะคะยินดีให้คำแนะนำทุกคนเลยค่ะแล้วตอนนี้ก็รับสมัครตัวแทนประกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊าย